สวัสดีครับ วันนี้พามาปักเบ็ดมาดักกุ้งกันนะครับสวัสดีครับคุณตา
ครับ
นี่พาคุณตามานะฮะ
เหยียเขียด
ลองดูกันจะเป็นไง มั่นใจไหมครับคุณตา
ห้าสิบห้าสิบ
อืมอีกแล้วครับห้าสิบห้าสิบครับ เห็นมา ครับพี่น้อง ดักกุ้ง ด้วยตุ้มกุ้งแล้วก็ดักปลาด้วยเบ็ดธงนะครับ แล้วก็เหยื่อเขียดครับ ใส่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่วันนี้ได้หนึ่งแต้มละแต่ว่าเท่าหัวแม่มือครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ได้มา มาดูเบ็ด มาดูตุ้มกุ้งกันนะครับ เบ็ดนี้เงียบครับ ไม่มีมากินสักตัวเลยครับ แต่ว่ากุ้งก็โอเคนะฮะกุ้งก็ได้กินอยู่ครับกุ้งครับนะฮะกุ้งหมานอยู่ครับกุ้ง พอดีไม่มีใครถ่ายให้นะครับนี่เลยมาถ่ายเดี๋ยวไปดูตอนเอาออกที่บ้านฮะ จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับโอเคนะครับ บรรยากาศก็ประมาณอย่างนี้ฮะเห็นนะครับ เดี๋ยวไปเอาออกที่บ้านให้ดูนะฮะว่าจะได้กันยังไงบ้างครับ ครับ มาที่บ้านเรามาดูคุณตาปลดกุ้งกันนะครับ เบ็ดไม่มีแต้มเลยครับวันนี้มีแต่กุ้งเป็นไงคุณตาโอเคไหมวันนี้
อืมโอเค
กุ้งปูเนาะวันนี้นี่ฮะเดี๋ยวโอ้ปูตัวงามๆเลยครับเนี่ยโอ้โหนี่ครับ กุ้งก็ตัวไซส์สวยเลยครับ ขาวๆนี่
อืมเดี๋ยว
โอ้โหคุณตาครับเขาไทยนะวันนี้ไม่ชอกช้ำซะทีเดียวนะฮะยังมีรางวัลปลอบใจเป็นกุ้งอยู่ใช่ไหมตา ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวแก้มือกันใหม่ <laughs> ตอนนี้กินกุ้งเต้นไปก่อน นี่ดูครับเนี่ยตายกให้ดูบึ้มบึ้มอืมไอ้ตาลโอ้โห
อืม
ไม่ใช้ stand-in นะครับ โอ้โห กุ้งธรรมชาติล้วนๆครับผม อืม เดี๋ยว มาดูถ้าแกะหมดแล้วจะได้เยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาติดตามกันสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวฮะ ว่ามันจะได้ มากได้น้อยยังไงนะฮะ แต่นี่ก็คือว่า ปูนี่กับ กุ้งจะเข้าด้วยกันนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ปูตัวใหญ่ๆเลยอืม อืมอืมอืม อืม โอ้โห เข้าเป้าเข้าเป้าครับ อืม เยี่ยม แค่นี้ก็ พอได้มื้อเช้า ครับ ให้ ชุบแป้งทอดให้ลูกหลานกินก็ได้ครับ อร่อยดีเหมือนกัน อืม อืม
ฉลาดเหร
อืม
ย่ำสันมันขาบย่ำสันมันขาบไว้ตัวนี้เห็นไหม
อืม อืม
กูยังไม่ฉลาด
ปูไม่ยอมลงนะครับคุณตากำลัง เอาออก
อืม ตาตุยไป
อืม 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 โอ้ ขาวขาวอวบอวบปลาซิวก็มีนิดหน่อย กุ้งครับปลาปูล้วนๆกล้ามเริ่มแล้วตัวนั้นอืม หรือว่าจะไปทำปูอัดดี <laughs> มาดูอีกหลังครับเนี่ย มาดูอีกหลังหนึ่งโอ้โห แค่นี้ก็หนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งจานแล้วครับเมนู หลังนี้นะฮะไม่ธรรมดาอยู่ เยี่ยมไปเลย กุ้งจะไม่ผิดหวังนะครับทุกที กุ้งปูนี่ แต่ ไปปักเบ็ดด้วยเงียบเลยครับวันนี้ เหยื่อยังเหลือเหมือนเดิม อืม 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 เอ้ย เข้าเป้าเข้าเป้าครับวันนี้ ครับ อันนี้นะฮะอันนี้เนี่ยนิดหน่อยฮะ นี่นะ นะ ไอ้นิดหน่อยกับปูตัวหนึ่ง ครับ อันได้อันไม่ได้นะครับ ว่าตามจริงครับ อืม อืม แต่ยังไงก็โอเคครับปลื้มละวันนี้ ถ้าไปขายก็โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ถ้วยหนึ่งนิดเดียว ยี่สิบบาท <laughs> ใช่ไหมตา ซื้อเขากินร้อยหนึ่งอิ่มไหม
ยิงสองคนเลย
<laughs> ตาบอกข้าวเหนียวจ้ำทีเดียวหมดเลยเนี่ย อืม ครับอีกอันหนึ่งนะเนี่ย ใส่กี่หลังนะ คุณตาวันนี้
สิบสามเท่าเดิม
สิบสามครับ สิบสามหลัง อืม รวมๆกันหลายๆอันก็ ก็ได้ปริมาณนะครับนี่อันนี้ก็
จานหนึ่งอยู่
อืมได้หนึ่งจานนะตา ก็ถ่ายให้ดูตาม จริงครับพอดี อยู่ ในบ่อไม่มีใครถ่ายให้ครับก็เลย มาเอาออกให้ดูที่บ้านเลยครับ นะฮะกุ้งตัวใสๆเลยครับนี่ โอ้เยี่ยม อืม อืม โอ้นี่ก็ได้ เนาะ
อืม
โอ้ ไม่ไม่ขี้เหร่นะคุณตา
อืม
อืม อืม อืม กินกุ้งจากธรรมชาติ อืม ช่วงนี้ปลาซิวก็ไข่เลยคุณตาบอกนะมีปลาซิวติดมาด้วยนะครับ ติดน้อยฮะห้าหกตัว อืม โอ้โหได้ หลังนั้นหลังนี้นิดหน่อยก็รวมกันก็เยอะครับ มาอันต่อไปนะครับนี่ โอ้โห ก็ได้สักถ้วยนะคุณตา
ก็ยัง
เออ ถ่ายให้ดูเป็นอันๆนะฮะนี่ว่าได้ประมาณอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยว
อืม
อืม
อืมโอ้โอเคครับ อืม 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 เยี่ยมเยี่ยม
เห็นว่า
ครับโอ้โห มาอีกอันหนึ่งนะฮะเนี่ย สิบสามอัน อันนี้ได้ปูตัวหนึ่งนั่นก็กุ้งครับ
เดี๋ยวละก้อย
อืม
สรุปแล้ว
ได้อันละก้อยนะก็ไม่ขี้เหร่นะตาเนาะ เยี่ยมครับโอ้โห โอ้โห อืม
เดี๋ยวบอลรุ่นโน่ ใส่ตื่นตื่นบ่คือใส่ดูแล้วมันถึก
อืมวางแผนแล้วครับคุณตาวางแผน เดี๋ยวอืมโอ้
นี่เลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ อืม
อย่างนี้ตีด้วยเหตุ
อืม
คือเขาก็เจ็บ
อืม
มันก็เจ็บ
อืม อืม
บอกไป
ยัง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  ครับ
ว่าบอกว่ามาเอาไปก่อนไม่เห็น
บอกแล้ว มาดูอันที่สิบสามกันครับอันสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเอาคุณนี่คุณเทคนิคก็คือคุณตาแขวนเหยื่อไว้ข้างบนนะฮะไม่ให้ มันห้อยลงไปข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยว ปูจะมากัดใช่ไหม
บอกเหยื่อมันเบาแล้วเอาหินหินเนี่ยเนี่ยใส่หินเนี่ย
อืม อืม
หินได้ใส่สักสามสี่ก้อน
ครับคุณตาบอกเอาหินถ่วงไม่ให้มันลอยขึ้นนะครับเหยื่อถุงเหยื่อ
นั่นกุ้งมันอยู่จะอยู่ข้างบน
อืม ครับ โอเคนี่อันสุดท้ายครับนี่
อืม ก็ได้กินแบบนี้
อืมพอได้กินโอเค
โอเค
นะฮะ ทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับคุณตาเนาะ โอเคมีอะไรฝากบอกไหมครับ
โอเคทำมาหากินไม่อดอยาก
ครับ อืม ทำมาหากินไม่อดอยาก
วิกฤตเด้ ทำไงได้โควิด
อืมอืม แต่วันที่สิบหกอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่นะครับ <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เรา เราก็จะให้แม่ครัวนะครับเนี่ยทำ ข้าวก่อนบอกอร่อยว่างั้นนะครับขอแบบเดิมนะครับคุณตาบอก นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเมนูให้ดูหลังๆ ครับ
จะเพิ่มจบคลิป
ครับนี่อู้ย
ปัดกะเอาเนาะเอาเอาดีแล้วซ้ำนี่ก็พอ
อืม อู้นู่ปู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 อืม
มันกะเอา
โอเค ครับ
ดูได้หลายกว่าเขาอยู่
อืม
ห้าก้อนได้หาตัวนู้น
ครับมาแล้วครับเมนูวันนี้เชฟทำ รสชาติเดิมเลยครับ นี่ อร่อยเหมือนเดิมไหมครับเชฟ มั่นใจได้บอก
ใส่มะกอกด้วย
โอ้มีมะกอกด้วยแล้วครับตอนนี้ มะกอกสุกในตู้เย็นครับใส่ช่องฟิตไว้นะครับเคล็ดลับ ของคุณแม่
กินได้ตลอดปี
อืม กินได้ตลอดปีฮะอร่อยมากเลยใส่สะระแหน่ไปเลยครับ อันนี้ก้อยกุ้งแบบ เอาแบบ ตำนิดๆนะฮะมันจึงจะเข้าเครื่องดีแบบ โอเค มาดู นี่ครับ ผักแก้มก็จะมีมะเขือพวงในสวนนะครับ แล้วก็มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาวครับปลูกเองเท่านั้นนะครับนี่
พุ่นผักกาดหินอยู่พุ่น
อืม ครับ แล้วก็มีเพกาครับเพกาจากต้นนะครับซื้อมาเพกาเตี้ยเหมือนกันครับ ตอนนี้ท่วมหลังคาบ้านชั้นสองไปแล้ว <laughs> ครับเข้ากันมากโอเค ย่างหน่อยครับ มาแล้วนะครับ
ยอดมะนะขี้นก
นี่ยอดมะระขี้นกครับสมุนไพรแล้วก็ ผักกาดหิน นี่ครับวาซาบิเมืองไทยครับ
มะเขือขืนกรอบ
มะเขือขืนกรอบก็มีแม่บอก นี่ครับ เมนูที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผักเคียงในบ้านในสวนเราเอง ครับ นี่ ปลาอี้ฮือ <laughs> หรือปลาหมึก แห้งนะครับอืม นี่เลยครับเมนูของเราเนี่ย ก้อยกุ้ง ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ปลาร้าขี้นกนี่ แล้วก็อย่างนี้นะครับนี่ บับเนี่ย อืม ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็หมานอยู่ครับ ได้กุ้งได้ปูครับ เห็นนะครับ สวัสดีครับ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนะครับเชฟชวนนะครับเนี่ย อ้าวเชฟชวนหน่อยนะครับ
จะทำแจ่วกุ้งอนามัยอยู่
อืมนี่แจ่วกุ้งน้ำมาอย่างนะครับเนี่ย
อืม
นี่
อืม
อันนี้คั่วให้สุกนะครับเนี่ย อ้าวเชฟชวนทานข้าวด้วยกันไหมเนี่ย
กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ
ครับฝากติดตาม
อร่อยอร่อยแซ่บเวอร์
ฝากติดตามให้หน่อยนะครับ
เอ่อเมนูหน้าก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับขอบคุณนะครับเชฟสวัสดีครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ